ดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันครับคำแรงๆครับผม สันหาเลาะทุ่งนาสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมก็ห่างหายไปโดนเติบหลายเป็นอาทิตย์บ่ค่อยสำบายครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็จะมีห้ำกับ เอียโฟมนี่แหละครับผม โฟมขาว นี่ห้ำเหมือนเงี้ยอ้อยนะครับผม มา เงี้ยครับ <laughs> ผมรู้ว่าจะสิได้โตหรือเปล่าครับพี่น้อง เบิ่งทางกันครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง เป็นช่องตามร่องนี่แหละครับผมนี่แนมไปร่องหนูครับผมช่องนี้ครับเดี๋ยวผมจะดักไปตรงนี้ครับ มาดักกันครับ มาครับผม พยายามหลอกล่อให้หนูเข้ามาให้ได้ครับผม สิบ่ได้หนูกินนะครับพี่น้อง เวลามันลั่นครับ เนี่ยปล่อยครับพี่น้องเนี่ย จะได้กินหมูนี่ครับพี่น้องบ่เคยแล้วครับผมเที่ยแรกครับพี่น้องเดี๋ยวยังมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผมเช้ามืดครับผม หกโมงครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมมา เดี๋ยวไปลุ้นดูกับดักกันครับผมเช้านี้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า <laughs> หกโมงเช้าแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็ ยังบ่รู้ว่าสิมีผลงานหรือบ่มีนะครับผมกับไม้เก่า ไม้หมานของเฮานี่แหละครับผมออกมาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ละครับผมมื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิได้จักโตหรือบ่ได้ครับผม เงียโฟมกับ ยังอยู่นะครับผม ไอ้โฟมกับไอ้ ห้ำครับผม เงียบอยู่ครับผม ก็เอ้คนก็ดัก ก็ดักคักขนาดนะครับพี่น้องอ่ะ ดักบ่ขาดคือกันครับ ลุ้นกันต่อในช่วงที่แรกกัน กลับมันเหลือครับผมขึ้นนี่ใส่บ่เบิดครับผมมาเบิ่งหลังแรกกันครับผม มาที่เฮาใส่ห้ำใส่ อันนี้บ่แม่นห้ำหรอกครับผม หลังแรกจะโดนไหมนะฮะ อ้าว โอ้โห อะไรครับเนี่ย เบลอเลยครับผม หวานนะครับผม โฟมนะครับผม ทำผลงานครับอยู่ครับหนึ่งตัว แรก ยุง ยุงก็เยอะ เหยื่อลำครับโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยครับพี่น้อง <laughs> เม็ดลั่นนะครับผม รอยอะไรกินไม่รู้ครับหมดเลย เม็ดลั่น ครับผม เหยื่อลำบ้างเหยื่อ ไอ้ โฟมบ้างครับผม ลำอ่อยนะครับผม อ๋อนี่ก็เครื่องหมายอยู่นี่ อ๋อ ลำกระจายครับพี่น้อง เนี่ยอยู่นะครับผมเหยื่อลำอ่อยครับผมทำผลงานนะครับผมนี่ ดูรอยวิ่งครับผม ทางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละครับผม พอมีทางครับผมได้ตัวนะครับผม ลำอ่อยนะครับผม ไป ถึงกันไปเรื่อยๆครับผมยังไม่หมดนะครับผม เหยื่อลำก็มีโฟมก็มีครับผม มีรอยคุ้ยหากินบ้างนะครับผมเนี่ย ดักไว้มีอันหนึ่งครับผม หืม มากับดักหายครับพี่น้อง หายไปไหนวะเนี่ย แต่รอยเชือกหายไปไหนวะนะครับเอ้าอยู่นี่ครับพี่น้อง เป็นโฟมนะครับผม โฟมทำผลงานครับผม อยู่นะครับผมใสสวย ใสสวยนะครับผม เสร็จอีกหนึ่งครับผมแต้มที่สาม ลุ้นกันฝั่งโน้น ได้ไปสามนะครับผมนี่อีกคันหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะไปคันโน้นคันโน้นอีกหน่อยหนึ่งครับผม อันนี้เป็น อะไรนี่เหยื่อลำครับผม โหลำกระจายครับพี่น้อง เชือกตึงเปี้ยครับพี่น้อง มีรอยกัด เอ้าอะไรนี่ครับผม หึ หึ อยู่อยู่ครับผมวะ อยู่นะครับผมนี่ขออนุญาตครับผม ใสสวยอยู่นะครับผมเหยื่อลำอ่อยนะครับผมตัวที่สอง ยำเช้าๆของเราครับผม เหยื่อโฟมครับผมโอ้โหลั่นครับผม เป็นหนูเล็กครับพี่น้อง อยู่นะครับผม หนูเล็กครับผม เหยื่อโฟมครับ ทำผลงานครับ ไม่โดนนะครับผมไม่ลั่นครับพี่น้อง สุดท้ายครับผมล็อกนี้ รอบที่แล้วมาก็เอาไม่ได้ครับผมมาสองรอบครับผมวันนี้เอาเหยื่อลำมา ทดลองดูครับผมมา ลำกระจายครับผมมีรอยคุ้ยด้วยครับรอยกัด เละไปหมดเลยครับผมนี่ลำเริ่มกระจายแล้วกลับอยู่ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม ดูร่องรอยกันครับผม เละครับผมอยู่นะครับผม อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับผมไซส์สวย เหยื่อลำนะครับผม ดูกันต่อครับผม ยังไม่หมดครับผมมานี่ หลังนี้ก็เมื่อคืนเพิ่งดักเสร็จนะครับผม ลั่นครับผมอยู่ครับผม นี่ก็มาเป็นเหยื่อลำครับผมโอ้โหแต้มที่สองป่ะครับผมแต้มสองครับผมเข้าครับ ลำกระจายครับพี่น้องเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับผมเป็นดักครั้งแรกครับผมครับผมเหยื่อลำ เหยื่อลำอ่อยนะครับผม ทำผลงานครับอีกตัวพอได้ครับผม สรุปผลงานครับผมเช้านี้นี่ลำนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อคืนได้เป็นหนึ่งครับผมดักยังไม่เสร็จได้เป็นหนึ่งเป็นหก อันนี้เป็นโฟมครับผม ผมได้ไปสองนะครับผม ลำถือว่าโอเคนะครับผมลำอ่อยได้หกคะแนนนะครับผม ก็มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับกันนาพบพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ